Isuzu D-Max Cab โฟร์ Blue Power หนึ่งจุดเก้า Z ดี วี ดี HILANDER ปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้ราคาถูกมากๆนะครับ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรครับผม สนใจเอายังไงก็ติดต่อได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์นะครับขับฟรีถึง สาม เดือนเลยทีเดียวนะครับ หรือท่านใดอยากได้โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะนานถึง สิบสอง เดือนก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ ดอกเบี้ยถูกสุดๆครับ เครดิตดีๆนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มาพาไปชมด้วยกันครับกับคันนี้กับ Highlander Cab โฟร์ นะฮะ Dmax นะครับ หลายท่านเชื่อว่าหลายท่านหาอยู่นะครับนะ พามาชมด้วยกันครับ
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานกว่า สามสิบ ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อไปแล้วตรวจพบว่าเป็นรถอุบัติเหตุ ทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวย ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น กู สเปคชั่น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้น
กระจังหน้านะครับ แบบฉบับของ Isuzu เขาเลยทีเดียวนะครับ มาด้วยไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์นะครับ มี Daylight นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ สวยงามนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้สีเดิม สีเดิมมากๆนะครับ ยังไม่มีการเก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูก่อนนะครับ ร่องรอยต่างๆเหล่านี้นะครับ เก็บให้อีกทีหนึ่งนะครับ อยากให้เห็นรถนะครับ เวลารถเข้ามาใหม่ๆนะครับ ว่าเรานะครับไม่ได้ขายรถที่มีอุบัติเหตุนะครับ อาจจะมีร่องรอยเห็นไหมฮะ การใช้งานทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เราเก็บให้เก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมหายห่วงได้เลยนะครับ คราวนี้มาด้วยชุดแต่งครบแล้วนะ ทั้ง คิ้วประตูนะครับ แล้วก็ที่จับต่างๆนะครับ ผมนะ มาแบบสวยๆเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่ามีร่องรอยการใช้งานทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆนะครับ นะฮะ นี่ มีไฟครอบนะครับ ไฟหลังก็มีแล้วนะครับ สวยงามนะฮะ หนึ่งจุดเก้า Z ดี ดี ไอ นะครับ ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันนะฮะ นี่ เห็นบางคนก็เอาไปเรียกว่าไปปรับจูนนะครับ เพื่อให้มันแรงขึ้นแล้วก็ประหยัดลงก็มีนะครับ เพราะด้วยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ มีคันหนึ่งผมส่งไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ สวยนะครับคันนี้ อันนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ เดิมๆ สีเดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ รอการเก็บงานให้ทีนึงได้ ให้ผู้ชมได้เห็นก่อนนะครับ ว่ารถมาเดิมๆนะครับ ร้านเราขายรถแบบ เดิมๆจริงๆนะครับผมนะ ไม่ใช่มา ปรับแต่งกันแล้วก็มาขายนะครับ นี่ให้เห็นก่อนเดิมๆเป็นยังไงนะครับ คอนโซลต่างๆนะครับ สวยงามนะฮะ เพดานต่างๆดูดีนะครับ รับประกันนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ นี่ซื้อไปสบายใจได้เลยนะครับ เรามี ตรวจสอบตั้งแต่ก่อนซื้อแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากซื้อเราก็มีช่างผู้ชำนาญตรวจสอบอีกนะครับ รับประกันด้วยประสบการณ์ สามสิบ กว่าปีนะครับ ไม่เคยขายรถมีมีอุบัติเหตุให้ลูกค้าไปแน่นอนนะครับนะ กับ รถทุกคันของเราการันตีได้เลยนะครับ มาด้วยเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำนะครับผมนะ นี่เหมือนพวกนี้ขาดเราก็เก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะครับ บอกแล้วว่าซื้อกับพงษ์นิเวศนี่หายห่วงนะครับ น็อตแทบไม่มีขยับนะคันนี้นะ คันนี้มาด้วยกุญแจสองชุดครบเลยสองดอกครบเลยมา เดี๋ยวผมมาสตาร์ทดูด้วยกันนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย <laughs> ใช้ไดเกียวกันอีกแล้วนะครับผมนะ มาดูกันครับเลขไมล์นะฮะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หกหมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับนาด้วยหน้าปัดแบบ เป็นออโต้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีพวงมาลัย multifunction นะครับในการควบคุมในการโทรเรื่องโหมดต่างๆ volume นะครับผม หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับของ Isuzu เขานะครับ มีเกียร์ถอยหลังเรียบร้อยนะครับ เมนู option ต่างๆ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Disc ยู เอส บี Audio นะครับ Audio ก็แสดงว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ทั้งโทรแล้วก็เสียงได้เลยนะครับผมนะ โอเค อ่าอันนี้ก็เป็นแอร์เป็นระบบยังเป็น manual อยู่นะครับ เป็น manual อยู่นะครับอ่าแอร์ manual อยู่นะครับ เกียร์หก speed นะครับ เกียร์หก speed นะครับ นะแอร์แบ็กสองลูกครับ ฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยนะนะครับ เป็นเก๊ะเก็บของนะครับ ช่องเก็บของหนึ่ง สอง นะครับอ่า นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่ สวยนะฮะ ใครที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ กับ Dmax Blue Power นะครับ เข้ามา ไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยกันนะครับ ร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมมีบริการทำสัญญาพร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับ นี่ทำสัญญาก็ฟรีนะครับ เพียงจองรถก็มาเท่านั้นเองนะครับ เพจต่างๆก็ยังน็อตเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ น็อตต่างๆนะครับไม่มีขยับนะคันนี้นะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะเสียงเครื่องเดินเรียบนะครับแอร์เย็นนะครับอันนี้มี เอ บี เอส มาด้วยนะครับผมนะ เครื่องยนต์ใสสะอาดครับเนียนๆไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีชำรุดนะครับต่างๆนะครับ อ่า หากท่านใดสนใจอะไรยังไงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Isuzu D-MAX Cab โฟร์ Blue Power หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ Highlander ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ เซลโยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดสี่ สี่สี่ห้าหนึ่ง หรือ แอดไลน์คุยกันก่อนที่ อาร์ แซด สี่สี่สี่ ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ